ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตไข่นกยูงนะครับ ตอนนี้นะครับได้สามฟองแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้เราพามาอัปเดต พาไปชมนะครับ แม่ไก่นะครับ เขาฟักลูกไก่ออกมานะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่เราให้ดูนะครับ ก็จะมีลูกไก่น้อยๆครับที่ฟักตามธรรมชาตินะครับ ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็พามาอัปเดตนกยูงกันก่อนนะครับ นี่ครับสามฟองแล้วนะครับ คือก็มีหลายๆคนเข้ามาสอบถามว่าไข่เชื้อนกยูงเนี่ย ผมขายฟองละกี่บาทนะครับ ก็ผมเคยขายนะครับ ฟองละห้าร้อยนะครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับที่ขายอยู่เนี่ย ผมจะให้แม่นกฟักนะครับ ก็คือเราจะไม่ขายนะครับ ถ้าดูอีกทีนึงว่าได้กี่ตัวครับ เราจะขายเป็นลูกนกนะครับ ขายเป็นลูกนกดีกว่านะครับ คือไข่เชื้อเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ ปัญหาในที่นี้ก็คือ บางที ไม่มีเชื้อบ้างนะครับ ฟักไม่ออกบ้างเนี่ยครับ ก็จะเป็นการเคลมเป็นอีกนะครับ แบบปัญหามันเยอะนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับการขนส่งนะครับ แตกร้าวมั่งนะครับ ก็ขายเป็นลูกนกยูงทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็อายุของพ่อแม่พันธุ์ชุดนี้ก็เกินสามปีแล้วนะครับ สามปีกว่าๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนนะครับ นี่ครับ นกยูงนี่เป็นนกยูงอินเดียนะครับ อยู่กับผมมาตั้งแต่มีนาพศหกสองนะครับ เอ๊ะ หกสามนะครับ มีนาหกสามประมาณนี้ครับ อืม อันนี้ก็หกหกแล้วครับ ผมซื้อมาก็ปีกว่าแล้วนะครับ สำหรับนกยูงเนี่ย ผมก็ให้กินอาหารไก่นะครับ อาหารไก่ไข่นะครับ ผสมกับต้นกล้วยสับนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของพวกผักใบเขียวนะครับ แล้วก็มีข้าวเปลือกบ้างนะครับ แล้วก็ข้าวที่เหลือจากวัดนะครับ เราก็เอามาแช่น้ำไว้นะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับ สุขภาพดีครับ แข็งแรงดี ไม่ค่อยที่จะเป็นโรค ไม่ค่อยเป็นหวัดเท่าไหร่นะครับ สำหรับนกยูงของผมนะครับ ที่เลี้ยงมา แล้วก็อัปเดตให้ชมตลอดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูลูกห่านกันบ้างนะครับ ลูกห่านน้อยครับ ก็ยังแข็งแรงดีครับ ไปดูนะครับ นี่ครับ พามาชมเป็ดบอเบอรี่นะครับ กับห่านแล้วก็พวกไก่นะครับ ที่เหลือบางส่วนนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ นกเป็ดน้ำนะครับ ก็อยู่รวมกันนะครับ ก็คือเราปล่อยไว้รวมกันเลย ก็บางทีก็เอาพวกข้าวนะครับ ที่ ที่แม่ผมเอามาจากวัดนะครับ เพราะว่ามันเหลือนะครับ มันที่วัดมีข้าวเยอะนะครับ คือพระเนี่ยเขากินแค่อิ่มนะครับ แล้วก็ไม่มีหมานะครับ ผมก็จะเทคโอเวอร์กับเจ้าอาวาสไปแล้วนะครับ ก็คือเวลาเขาแบบมีข้าวเยอะๆเนี่ยเขาจะบอกให้แม่นะครับ ไปแวะเอามานะครับ แล้วก็เอามาให้พวกเนี้ยครับ เด็กๆ ก่อนหน้านี้ก็จะมีให้หมูด้วยนะครับ สำหรับ ลูกห่านน้อยนะครับเนี่ยตัวเหลืองๆนะครับ ยังอยู่ดีนะครับยังอยู่ดีก็พี่บุญรอดนะครับก็ กับแม่เขาก็เลี้ยงนะครับเขาพยายามที่จะกันไอ้พวกไก่นะที่จะมากินข้าวนะครับ กันไล่มันออกไปนะครับ ปล่อยเขาอยู่รวมๆกันครับ ดูแลกันต่อไปเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็ พามาชมนะครับลูกไก่นะครับ ที่แม่ไก่ฟักเองตามธรรมชาตินะครับ คือตอนนี้ที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าเราไม่ได้ ใช้ตู้ฟักแล้วนะครับเพราะว่าค่าไฟมันแพงนะครับแล้วก็ พวกไก่ไข่สายพันธุ์แท้ของผมก็ ไม่ค่อยได้เลี้ยงแล้วนะครับเราก็จะเพาะขยายพันธุ์พวกไก่บ้านนะครับไก่สามสายนะครับก็มี เพื่อนๆนะครับถามมาว่าให้อัปเดตเขียวพาลีนะครับเขียวพาลีผม ผมขายไปแล้วนะครับขายไป นานแล้วครับตั้งแต่ ปลายปีนะครับปลายปีหกห้านะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือพวก ไก่ลูกผสมนะครับ แล้วก็พวกเป็ดพวกห่านบางส่วนนะครับเป็ดของเราก็เป็นพวก เป็ดตัวเมียนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็ยังมีบางส่วนที่ยังฟักเองอยู่นะครับ มันมีไข่ห่านอีกสองฟองนะครับที่ให้แม่ไก่ฟักนะครับตัวเมื่อกี้ครับ ก็เดี๋ยวครับเอาน้ำมาให้ลูกไก่น้อยเขาไม่กล้าออกมานะครับก็คือเขายังกลัวๆอยู่นะครับ ก็ดูแลกันต่อไปครับ ก็จะให้กินพวกข้าวปลายนะครับแล้วก็อาหารไก่นะครับ ก็โยนๆให้แล้วก็ข้าวสุกนะครับก็จะมีข้าวสุกให้ด้วยนะครับ มันก็จะมีไก่อีกตัวนึงนะครับที่ ที่เขาฟักออกมาก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ ที่แม่เขาเลี้ยงนะครับเดี๋ยว เรามาอัปเดตให้ชมนะครับ อันนี้คือคือออกใหม่นะครับ คือเขาฟักปุ๊บแล้วพาลูกเขาลงมาเลยนะครับ นี่นี่สองสามสี่ห้าตัวประมาณนี้ครับ แม่ไก่นี่ก็เป็นแม่ไก่ลูกผสมนะครับน่าจะเกิดจาก เล็กฮอนนะครับก็น่าจะเป็นพ่อ พ่อเล็กฮอนนะครับแล้วก็ แม่อีสเตอร์นะครับออกมาเป็นแม่ไก่ตัวนี้นะครับแต่ว่าพ่อที่ผสมแล้วก็ลูกออกมาห้าตัวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า พันธุ์ไหนนะครับผสมน่าอยู่ข้างนอกมันจะมีประมาณสามตัวนะครับ นี่ครับ สามตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ ไก่ตัวผู้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับอันนี้ก็คือแม่ไก่ที่ เขา ฟักออกมาก่อนตัวเดียวนะครับก็เลี้ยงอยู่นี่ เริ่มโตแล้วประมาณ ประมาณน่าจะสองสัปดาห์ได้นะครับก็มีข้าวสุกนะครับข้าวสุกเหลืออยู่ นะครับ ให้กินข้าวสุกนะครับ แล้วก็ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ เป็ดบาบารี่นะครับ ที่ผมบอกนะครับ มันก็นี่นะครับ พี่ร่อนของเรานะครับ <laughs> นกเป็ดน้ำนะครับ ไปทุกที่ครับ นี่ครับ มันจะมีไก่ตัวผู้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เป็ดพวกเนี้ยดูดูแล้วมันเป็นตัวเมียหมดเลยนะครับ ที่เราพาดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นเป็ดบาบารี่ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเราเราต้องหาตัวผู้มาครับ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย มันมีชุดเนี่ย คือมันเป็นชุดเล็กนะครับ ที่ผม ผมแบ่งออกไปนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า อันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมีย เฮ้ย ตัวนี้น่าตัวผู้ครับ ไม่แน่ใจครับตัวนี้ครับ ตัวผู้นี่หน้ามันจะโหดๆหน่อยนะครับ หรือว่ายังโตไม่เต็มวัย นะครับ นี่ ลูกห่านน้อยก็ยังอยู่ดีครับ ตัวไก่ตัวผู้ก็จะมีไก่ป่าหนึ่งตัวนะครับ แล้วไก่ลูกผสมบาพิมัดล็อกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ไก่ไก่บ้านนะครับ สองตัวนะครับ มีตัวผู้อยู่ประมาณฮะสี่ตัวนะครับ พี่บุญรอดของเราก็ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ น่าจะอายุ อายุก็ไล่เลี่ยกับไก่ ไก่ไทยตัวนี้ครับ เออ นี่ครับ สามปีกว่าครับ พี่บุญรอด ดูดูดูครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตใหม่นะครับ สำหรับ เด็กๆภายในฟาร์มนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม